กระทรวงการคลังมีการเสนอเพิ่มมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะหวังช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทย มั่นใจว่ามหกรรมบ้านและคอนโดจะกระตุ้นตลาดส่งท้ายปี แล้วก็คาดว่าเงินจะสะพัด สองหมื่น ล้านบาทค่ะ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังการเป็นประธานเปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สี่สิบหก จัดโดยสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรและสมาคมอาคารชุดไทยโดยบอกว่าเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณามาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ผ่านสินเชื่อซื้อแต่งซ่อมสร้างบ้านและคอนโดดอกเบี้ยต่ำวงเงินรวม ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะเพื่อจะรองรับความต้องการมีบ้านของผู้ที่มีรายได้น้อยให้เข้าถึงสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำมีโอกาสในการซ่อมแซมต่อเติมบ้านให้มั่นคงได้ซึ่งหากครม.เห็นชอบจะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เติบโตได้ตามเป้า สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจะส่งผลดีต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะส่วนมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนและก็การจดจำนองที่จะสิ้นสุดในปีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกับมาตรการอื่นๆที่จะช่วยสนับสนุนภาคอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติม นายพิชัยบอกด้วยนะคะว่าภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจประเทศโดยสามารถสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศได้สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการคลังจึงวางแผนแนวทางนะคะในการสนับสนุนภาคอสังหาริมทรัพย์มาอย่างต่อเนื่องโดยเชื่อว่ามหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สี่สิบหก จะช่วยกระตุ้นตลาดในช่วงปลายปีส่งผลดีทั้งต่อผู้ประกอบการและก็เป็นโอกาสดีให้ประชาชนที่กำลังตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ยนะคะ <coughs> โดยงานนี้จัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะมีเงินสะพัดในงานเนี่ยประมาณ สองหมื่น ล้านบาทด้วยกันค่ะ